สยองห้องรวม เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงของคุณกบ ที่เข้ารักษาตัวเองในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ด้วยอาการไส้ติ่งอักเสบแต่ห้องพิเศษกลับเต็มก็เลยได้พักฟื้นในห้องรวม โดยผมได้เตียงด้านในสุดมีเตียงอยู่บริเวณนั้น สองเตียง จากทั้งหมดสี่เตียงในห้องนั้น เตียงของผมติดกับหน้าต่าง มีผนังกั้นจากเตียงอื่นๆเหมือนกับว่าเป็นห้องพิเศษ พยาบาลพาตัวผมมาที่เตียง แล้วก็จัดการให้ผมนอนเสร็จสรรพ แล้วก็ปิดผ้าม่านหน้าเตียงของผมก่อนเดินออกไปผมนอนเล่นเกมมือถือไปเรื่อยๆเพลินๆ ก็มีเสียงไอกระแอมในลำคอ รู้สึกเป็นเสียงจากเตียงตรงข้าม จากกระแอม ก็เป็นเสียงไอดังขึ้น ดังขึ้น เสียงไอและอาการหอบ แบบทุรนทุรายจนเตียงสั่นสะเทือนผมตะโกนผ่านผ้าม่านออกไป ให้ผมเรียกหมอให้ไหมครับเสียงแกก็ยังไออยู่อย่างนั้น แต่ ก่อนจะพูดอะไรออกไปอีกเสียงจากเตียงข้างๆก็ค่อยๆบอกออกมาว่า เดี๋ยวแกก็หยุดเอง ยายเนี่ยเป็นแบบนี้ทุกสองชั่วโมงนั่นแหละ เสียงนั้นฟังดูเป็นเสียงของคนอายุประมาณรุ่นลุงแต่มันมันแหบๆเย็นๆพิลึก ก็เป็นอย่างที่แกบอกจริงๆเสียงไอนั้นค่อยๆหายไป กลายเป็นเสียงหอบแรงๆและพูดกลับออกมาด้วยน้ำเสียงเบาๆแห้งๆเออ ไม่ต้องเรียกหมอหรอก ยายเป็นแบบนี้มานานแล้ว ผมฝืนตัวขึ้นนั่งแล้วเอื้อมมือไปเปิดผ้าม่าน ภาพที่ผมเห็นก็คือ เตียงที่อยู่ตรงข้าม มีแสงสลัวๆจากหลอดไฟกลางห้อง และ ร่างของยายคนหนึ่ง นั่งกุมหน้าอกตัวเอง ก้มหน้าอยู่ แล้วแกก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ผมแทบตกจากเตียงเพราะหน้าแกซีดขาว ตาเป็นหลุมลึกแต่ก่อนที่ผมจะเตลิดไป แกก็ค่อยๆพูดออกมา ไอ้หนุ่มไอ้ ยายขอโทษนะ ไอเสียงดังไปหน่อย สติผมกลับมาจากอาการตกตะลึง เพราะนี่คงไม่ใช่ผีอย่างที่คิด แต่พอตั้งสติได้ ก็ถามแกออกไปว่า ยายป่วยเป็นอะไรครับ ทำไมไอหนักขนาดนั้นยายบอกด้วยน้ำเสียงแห้งๆกลับออกมาว่า
หมอบอกว่ายาย ยายไม่มีปอด
เฮ้ยยายล้อเล่นน่ะ คนอะไรไม่มีปอดยาย
ไม่ได้ล้อเล่น ยายนอนก่อนนะ
แล้วแกก็ค่อยๆนอนลงอย่างทุลักทุเล พอแกนอนราบลงไปพร้อมกับเสียงไอในลำคอ ทันใดนั้น ใบหน้าใบหนึ่งก็โผล่ออกมาจากทางด้านซ้ายของผ้าม่าน หน้าเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นยิ้มให้ผม แต่สภาพเหมือนแยกเขี้ยวซะมากกว่าถ้าแกไม่ทักออกมา
ไม่ต้องห่วงแกหรอก แกหลับสบายแล้ว
ฮึ ตาลุงนี่พูดแปลกๆคนนอนแท้ๆดันบอกเสมือนยายแกลาโลกไปแล้วซะงั้น ผมฝืนยิ้มให้แก แล้วพูดกับแกเชิงตำหนิว่าโธ่ลุง โผล่ออกมาซะผมตกใจหมด แล้วผมก็ถอนหายใจยาว แกถามออกมาว่า
แล้วหนุ่มล่ะ ป่วยเป็นอะไร ทำไมมาพักห้องนี้ล่ะ
ก็ห้องพิเศษมันเต็มอะครับ เขาเลยหาห้องรวมแบบสี่เตียงเนี่ยให้ผม ผมมาผ่าไส้ติ่งอะครับลุง พยาบาลก็พามาพักห้องนี้แหละ ตาลุง พงกหัวทำท่าเข้าใจ และยิ้มแยกเขี้ยวให้ แล้วผม ก็ถามแกกลับไปบ้าง แต่แทนที่จะถามว่าแกป่วยเป็นอะไรก็ถามออกไปว่า แล้ว หมอจะให้ลุงกลับบ้านหรือยังอะครับ เห็นดูแข็งแรงดีแล้วนี่ ตาลุงตอบว่า
ยังหรอก ยังไม่มีใครมารับ
เอ๊ยยังไง มันอยู่ที่คำสั่งของหมอไม่ใช่หรือลุง หรือ รอญาติมาจ่ายค่ารักษาหรือ แกไม่ตอบอะไร แต่ค่อยๆหลบหน้าออกไปจากช่องผ้าม่านนั้น ทันใดนั้นเสียงเตียงของตะลุงก็สั่น มีอาการดิ้นพล่านพล่านโครมคราม และเหมือนคนหายใจไม่ออกเป็นอยู่อย่างนั้นไม่ถึงนาที ก็ได้ยินเสียงแกนอนลงไปอย่างรุนแรงดัง ตึง ผมกดออดเรียกหมอทันที ไม่ทันอึดใจต่อมาพยาบาลพร้อมรถเข็นก็เปิดประตูเข้ามา เธอบอกว่าได้ห้องพิเศษแล้วค่ะแต่สีหน้าของเธอ ไม่ได้รู้สึกว่าถูกเรียกจากออดเลยทำหน้านิ่งๆเฉยๆอยู่อย่างนั้น อ้าว แล้วห้องนี้ล่ะครับ อ๋อ นี่เราเอาไว้สำรองเท่านั้นค่ะ รอห้องพิเศษนะคะ ปกติไม่ค่อยมีคนมาพักหรอกนะ แต่ช่วงนี้คนไข้เยอะอะค่ะ แล้วเธอก็เปิดผ้าม่านรับแสงแดดจากหน้าต่างให้กว้างขึ้น ผมจึงเห็นว่าเตียงที่อยู่ตรงข้ามว่างเปล่า และพอรถเข็นผมผ่านเตียงตะลุงคนนั้น ก็ไม่มีใครอยู่บนเตียงนั้นเลย พยาบาลเห็นอาการผมมองออกไปรอบๆก็ถามผมว่า สงสัยอะไรหรือเปล่าคะ คือ ผมอยู่ห้องนี้คนเดียว หรือเปล่าครับ แล้วพยาบาลก็ตอบออกมาว่า ใช่ค่ะ แล้วเมื่อกี้ ผมคุยกับใคร โรงพยาบาลร้าง นี่เป็นเรื่องที่ส่งเข้ามาจากคุณตั้ม คุณตั้มเล่าว่า ย้อนไปเมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว ตอนที่ยังเป็นเด็กวัยรุ่นคึกคะนองอยู่ มีโรงพยาบาลร้างชื่อดังแห่งหนึ่ง ในจังหวัดทางภาคใต้ สาเหตุที่ปิดตัวลง และปล่อยให้รกร้าง ชาวบ้านละแวกนั้นเล่าว่า ค่ารักษาพยาบาลแพงบ้าง บางก็บอกว่ามีผู้หญิงกระโดดตึกตาย คนไข้โดนผีหลอกบ้าง เลยพากันหนีออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลย สาเหตุไม่ค่อยแน่ชัด แต่ที่แน่ๆชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลแห่งนั้น บอกว่าที่ตึกด้านหลังเนี่ย มักจะได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ หล่นลงมากระแทกหลังคาตึกด้านล่างบ่อยๆ ในช่วงเวลาเดิมๆเสียงดังมาก แต่ก็ไม่ได้สนใจ จนกระทั่ง เคยมีคนเห็นผู้หญิง กระโดดจากระเบียงห้องลงมากระแทกกับหลังคาตึกชั้นล่างเสียงดังสนั่น แต่ มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมา ที่ก็ไม่มีใครรู้ว่า เรื่องจริง หรือไม่ พอพวกผมได้ยินเรื่องเล่าอะไรแบบนี้ ก็ไปกันเลยละครับ ของแบบนี้อยากรู้อยากลองเป็นธรรมดา ตอนนั้นประมาณหกโมงเย็นได้ พวกผมไปกันห้าคน แต่พอไปถึงหน้าโรงพยาบาล กลับโดนยามไล่ออกมา แต่ด้วยความอยากรู้จริงๆผมเลยถามจากพี่ยามว่าที่ชาวบ้านเขาเล่ามาน่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ดูพี่ยามแกก็ชอบเล่าเรื่องแบบนี้ เล่าเป็นตุเป็นตะ แกเล่าว่า ทุกครั้งที่แกมาเฝ้าเวร แกจะเอาเครื่องเซ่นเข้าไปไหว้ ที่ตรงประตูเลื่อนทางเข้าโรงพยาบาลทุกครั้ง มีอยู่วันหนึ่ง เกิดลืมเครื่องเซ่น แล้วก็เผลอหลับไปในป้อมยาม แต่จู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะเสียงเคาะกระจกดัง เคาะแบบกระจกแทบแตก แต่พอออกไปดูกลับไม่เห็นอะไร เลยกลับเข้ามา จะนอนต่อ แต่สายตา ก็ไปสะดุดกับเงา ที่กระจกหน้าต่างบานเกล็ด สะท้อนเห็นเป็น ลุงแก่ๆหลังค่อมเดินอยู่ข้างนอกแต่พอออกมาดู ก็ไม่มีใคร ก็เลยนึกขึ้นได้เออ ว่าคงลืมเอาเครื่องเซ่นไปไหว้ และพี่ยามก็เล่าอีกว่า ทุกๆวันช่วงบ่ายๆจะได้ยินเสียงดังตึ้ง เหมือนอะไรหล่นลงมาจากบนตึกกระแทกกับหลังคาข้างล่าง จนวันหนึ่ง พี่ยามแกก็ได้เห็นกับตาตัวเอง นี่แหละเป็นผู้หญิงใส่ชุดคนไข้กระโดดลงมาพวกผมดูยามแกเล่าไป เหมือนแกจะเจอมาจนชินแล้วและพี่ยามแกก็บอกว่าแกไม่กลัว พอเล่าจบ พี่ยามก็นัดพวกผมว่า พรุ่งนี้ตอนเที่ยง พวกมึงมาใหม่ เดี๋ยวกูพาเข้าไปสำรวจข้างใน ตอนนั้นนี่พวกผมอะดรีนาลีนพลุ่งพล่านไปหมดเลยครับ วันต่อมา พวกผมก็มากันอีก คราวนี้มากันเกือบสิบคนครับ ตอนนั้นเวลาเที่ยงกว่าๆสิ่งแรกที่เห็นคือเครื่องเซ่นไหว้หลังประตูเลื่อน พวกผมก็ไหว้กัน และบอกว่าไม่ได้มาลบหลู่แค่มาสำรวจเฉยๆพี่ยามแกไม่รอช้า เดินไปเปิดสวิตช์ไฟตึกก่อนเลย แต่ตอนนั้น มีเพื่อนผมสี่คน กลัวไม่กล้าเข้าไป เชื่อไหมครับ ข้างนอกแดดเปรี้ยงร้อนมากเหงื่อนี่ไหลเลย แต่พอเข้ามาในตัวตึก บรรยากาศกลับเย็นเยือก วังเวง ชวนขนลุกไปทั้งตัว เพราะไฟเปิดติดได้อยู่เพียงไม่กี่ดวง เลยค่อนข้างจะมืด พี่ยามพาพวกเราขึ้นไปที่ชั้นสอง โดยใช้บันไดหนีไฟ เดินสำรวจไปเรื่อยๆอยากจะบอกว่า อุปกรณ์ทุกอย่างยังวางไว้เหมือนเดิม เพราะแทบไม่มีใครได้เข้ามาเลย พี่ยามพาพวกผมมาห้องห้องหนึ่ง แล้วชี้ไปตรงคราบดำๆแล้วพูดขึ้นว่าเห็นรอยนั้นไหมมันคือรอยเลือดนั่นเองแต่เคยมีคนว่าเช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออกผมเลยถามยามว่าห้องนี้ห้องอะไรครับ พี่ยามก็ชี้ไปที่ป้ายที่ตกอยู่บนพื้น ห้องล้างศพ พอทุกคนเห็นเท่านั้นแหละครับ หยุดชะงักทันที แล้วจู่ๆมีเพื่อนคนหนึ่งยืนตัวสั่น ร้องไห้อยู่กับที่ ถามอะไรก็ไม่ตอบ พวกผมเลยตัดสินใจกลับออกมาดีกว่า แต่ยังไม่ทันจะลงบันไดเลย ก็ได้ยินเสียงดังตึ้ง เหมือนอะไรสักอย่างหล่นลงมากระแทกพื้นอย่างแรงข้างนอก พวกผมทุกคนวิ่งหนีออกมาแบบไม่คิดชีวิต เพื่อนที่ไม่ได้เข้าไปถามว่าตกใจอะไรกัน ผมก็ถามมันว่ามึงไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้เหรอ เสียงดังมากเลยนะมันกลับบอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลย จากนั้น พวกผมก็รีบพากันไปจากที่นี่ทันทีเลยครับ ผมแวะไปร้านข้าว นั่งกินข้าวกัน หลังจากที่ตั้งสติกันได้ ผมเห็นเพื่อนที่มันร้องไห้ ยังนั่งซึมตัวสั่น เลยถามมันว่า เป็นอะไรอะ ไปเห็นอะไรมา มันบอกด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า ระหว่างที่พวกมึงเดินสำรวจห้องล้างศพอยู่อ่ะกูหันไปมองกระจกเห็นพี่ยามแม่งไม่มีหัวว่ะ พวกผมได้ฟังข้าวแทบพุ่งเลยครับ ขนลุกแป๊บขึ้นมาเลย จนสุดท้าย ได้ผ่านไปแถวนั้นอีก ก็คงจริงอย่างที่เพื่อนผมเห็นละครับที่นั่น ไม่เคยมียามเลย ตั้งแต่มันปิดร้างมา นี่ขนาดกลางวันแสกๆนะครับ ถ้าเป็นกลางคืน จะขนาดไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องราวใหม่ๆจากพวกเรา